อาศัยกูให้อยู่ มิใช่กูรู้เห็นเข้าเส้นผม มาจีทาว่ากูผิดในกิจกรม จะให้สมน้ำหน้าสาแก่ใจ แล้วเสกทรายไปขว้างไปกลางคลื่น ดั่งลูกปืนยิงยักษ์ให้ตักใส ผีเสื้อกลัวตัวสั่นเพียงบรรลัย ก็หลบไปตามมวลชลธาร
นางผีเสื้อสมุทรจะต่อสู้เพื่อความรักได้อย่างไร เพราะความรักของนางนั้นเป็นรักที่เกิดจากความหลง เป็นความรักที่ต้องการการครอบครองเป็นเจ้าของ มิใช่เป็นรักที่เสียสละ และแสดงให้เห็นว่าบางครั้งเมื่อรักไม่เป็นไปอย่างที่ต้องการ ความรักอาจแปรเปลี่ยนเป็นความแค้นได้ รักมากก็แค้นมาก ดั่งเช่นนางผีเสื้อสมุทร ขอเสียงปรบมือให้พี่ๆทุกคนด้วยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสาวเลยนะครับ รับบทเป็นเงือกเฒ่านะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชาย รับบทเป็นผีเสื้อสมุทร ไม่ได้เรื่อง
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเด็กหญิงนรพัฒน์บุญยรักษ์รับบทเป็นนางเงือก
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเด็กหญิงกนิกาสิริภาพ รับบทเป็นแม่นางเงือกค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนภพลแก้วคำผมรับบทเป็นพระอภัยมณีครับ
สวัสดีทุกคนครับ ผมชื่อเด็กชายธนวัฒน์แก้วคำรับบทเป็นโยคีครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเด็กหญิงสุธิดามีสมค่ะ รับบทเป็นนางยักษ์ตอนสวยค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชาคริตหมีอิน รับบทตอนผีพายครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อเด็กหญิงนันทิกาไมกงลาย รับบทเป็นนางผีเสื้อสมุทรตอนขี้เหร่
ครับสักครู่นี้ก็เป็น
รอปีหน้านะคะ เดี๋ยวพี่เขาจะมาโชว์ให้ใหม่ค่ะ
พระอภัยมณีนะครับตอน หนีพระอภัยมณีหนี ผีเสื้อสมุทรนะครับ เป็นการแสดงเนื่องในวันสุนทรภู่วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ปีนี้พิเศษนะคะ พี่จะเพิ่มให้อีกรอบนึงค่ะ
พระอภัยมณีอยู่กับนางผีเสื้อสมุทรจนมีบุตรชายหน้าตาเหมือนพระบิดาพระบิดามีความรักใคร่เลี้ยงดูมาได้อายุแปดปีจึงได้ชื่อว่า อยู่มาวันหนึ่งนางผีเสื้อจะต้องลาครอบครัวออกไปหาอาหารนางจึงสั่งเสียกับพระสวามีและลูกว่า พี่ชายวันนี้ฉันจะออกหาอาหารลูกรักเจ้าอย่าไปเที่ยวเล่นซนนะเข้าใจไหมพี่ชายดูแลลูกด้วยนะ
เด็กชั่วคราวได้เลยชั่วคราวได้ ชั่วคราวได้ ตอนนั้นไม่มีอะไรก็อยู่ชั่วคราว
เออลูกลูกว่ากลิ่นปากพ่อเป็นไงบ้างล่ะ
ไหนพ่อพ่อพ่ออ้าปากนะอ้าปากนะโหพ่อพ่อแปรงฟันก่อนนะแปรงฟันก่อนนะ
โอเคลูกงั้นเดี๋ยวพ่อไปไปก่อนนะลูกอยากเล่นตัวที่ไหนล่ะเดี๋ยวพ่อมา
ครับพ่อ ด้วยวัยที่เป็นเด็กอายุแปดขวบก็ได้วิ่งเล่นในถ้ำจนมาเจอกับหินที่ปิดบังถ้ำไว้ เอ๊ะ อะไรน่ะก้อนอะไรน่ะจึงได้ลองผลักดูพรึบ โห มีทะเลและป่าไม้ที่กว้างใหญ่ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเป็นที่น่าตื่นตาตื่นใจ จึงได้ออกไปว่ายน้ำเล่น เอ๊ะ อะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะจิ้ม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 เอากลับไปให้พ่อดูดีกว่าพ่อครับพ่อครับ
มีอะไรลูก
ตัวอะไรครับพ่อ
ตัวอะไรนี่ เมื่อกี้เจ้าออกเล่นตัวไม่ใช่ไหม เจ้ารู้ไหมว่าถ้าแม่ของเจ้ารู้แม่ของเจ้าจะโกรธเราจะตายหมดเจ้ารู้ไหม
สินสมุทรเมื่อได้ยินก็รู้สึกสงสัยจึงถามความจริงจากพระบิดาพระบิดาก็ได้เล่าให้ฟังจนหมดสิ้น
แม่ของเจ้าเขาเป็นเชื้อผีเสื้อสมุทร ขึ้นไปสุดสวยบิดาลงมาได้ จึงกำเนิดเกิดกายสายสุขใจ จนเจ้าได้แปดปีเท่านี้เลย
สินสมุทรเมื่อรู้เรื่องแล้วก็รู้สึกเสียใจที่มีแม่เป็นยักษ์ ฝ่ายเงือกน้ำฟังภาษามนุษย์รู้เรื่องก็ด้วยอาสาพระอภัยที่ได้ไว้ชีวิตว่า
โอ้ยท่านเอ้ย ท่านจะให้ข้าทำอะไรก็ได้ ข้าจะรับใช้ท่านทุกอย่างเลย ข้าต้องการหนีนางผีเสื้อแต่ข้าไม่รู้จะไปทางไหนดี ของเงือกผู้เจนทางการทะเลช่วยนำทางข้าด้วยเถิด ข้าจะพาท่านหลบหนีไปหาท่านโยคีที่เกาะแก้วพิสดารแต่ต้องใช้เวลาเดินทางถึงเจ็ดวันแต่นางยักษ์มีกำลังมากถ้าติดตามไปจะตามทัน ภายในสามวันแต่หลอกนางไปอยู่ในป่าก็ช่วยบรรเทาได้บ้าง
พ่อครับพ่อครับเอาไปเก็บเอาสัมภาระไปเก็บ ตกค่ำนางผีเสื้อสมุทรกลับมาจากหาอาหาร เด็ดพี่พี่อยู่ไหนเพคะน้องกลับมาแล้วเพคะเด็ดพี่
พี่อยู่นี่น้อง
เด็ดพี่น้องเหนื่อยเหลือเกินเพคะเรามาบรรทมกันเถอะนะเพคะ ตกค่ำก็พากันหลับไปฝ่ายนางผีเสื้อจะพากจากลูกผัวนางจึงฝันร้ายว่ามีเทวดามาคว้าลูกตานางไปแต่พี่เพคะแต่พี่ตื่นแต่พี่ตื่น
มีอะไรน้อง
น้องฝันร้ายเพคะน้องฝันว่ามีเทวดามาคว้าลูกตาน้องไป น้องกลัวเหลือเกินเพคะพี่อภัยคะ
โอ้ฝันของเจ้าช่างร้ายนะ มีทางเดียวเท่านั้น เจ้าจะต้องเข้าป่าไปบำเพ็ญเพียรเป็นเวลาสามวัน จึงจะหายจากการฝันร้ายนี้ได้
เพคะ นางผีเสื้อสมุทรจึงได้สั่งลาครอบครัว พี่ชาย ฉันจะไปบำเพ็ญเพียรสามวันดูแลลูกด้วยนะ ฉันก็มีอะไรมากบอกรักครอบครัวรักมากไม่นอกใจด้วยบ๊ายบาย เมื่อนางผีเสื้อสมุทรได้เดินทางไปบำเพ็ญเพียรแล้วพระอภัยมณีก็ได้หนีไปกับครอบครัวเงือก พอเดินทางครบสามวันแล้ว นางผีเสื้อสมุทรกลับมายังถ้ำ เด็ดพี่ เด็ดพี่อยู่ไหนไหมคะ ลูกรัก เจ้าอยู่ไหนน่ะ ฉันกลับมาแล้ว คิดถึงฉันไหม อยู่ไหน ออกมาเดี๋ยวนี้นะ ซ่อนแอบเหรอ ฉันไม่สนุกแล้วนะ นี่ว่าเธอเห็นกันไหม อยู่ไหน ฉันโมโหแล้วนะ นางผีเสื้อสมุทรโมโหมาก จึงได้เนรมิตร่างกายเป็นนางยักษ์ขโมขี จึงได้เรียกผู้ผีออกมาถามไทย เจ้า เห็นพระสวามีและลูกของข้าบ้างไหม เห็นสิ พระพันนีของเจ้าอ่ะหนีตามครอบครัวเงือกไปแล้วแหละ ไม่ ไม่จริง ไม่ นางผีพระสมุทรโกรธมาก จึงได้เนรมิตร่างกายเป็นนางยักษ์ขโมขี เมื่อนางผีเสื้อสมุทรได้ทราบแล้วว่า พระอภัยมณีหนีตามครอบครัวเงือกไป จึงได้ออกตามทันภายในเวลาสามวัน เมื่อนางผีเสื้อสมุทรเดินทางมาถึงแล้ว นางโมโหมาก เจ้า คืนพระสวามีและและลูกของข้ามาเดี๋ยวนี้นะ
ไม่
อยากจะลองดีใช่ไหม สิงห์สมุทรเห็นท่าไม่ดี เลยออกไปห้ามปรามพระมารดา เพื่อให้พระบิดาและเงือกสาวหนีไปยังเกาะแก้วพิสดาร เจ้า ใครอ่ะใครอ่ะตัวอะไรอ่ะ ข้าแม่ของเจ้านะ ไม่ใช่ไม่ใช่แม่หนูไม่ใช่คนนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ ข้าเป็นแม่ของเจ้าเจ้าเชื่อฟังข้า หลังจากที่ได้ห้ามปรามกันอยู่นานสินสมุทรก็ได้ว่ายน้ำหนีปะหนีตามพระบิดาไปเหลือแต่เงือกเฒ่าและภรรยาไว้ เจ้า อย่ามาขวางทางข้านะ
ไม่ข้าจะขวางทางเจ้า
อยากจะลองดีใช่ไหมข้าจะฆ่าเจ้าให้ตายเสียบัดนี้ โอมนางผีเสื้อสมุทรได้พลีชีพสองผัวเมีย ในขณะนั้น พระอภัยมณีสินสมุทรและและเงือกสาวก็ได้เดินทางไปถึงเกาะแก้วพิสดารพอดี เมื่อนางยักษ์เดินทางมาถึงแล้วพระโยคีจึงได้เสกทรายขวางกั้นเพื่อไม่ให้นางผีเสื้อสมุทรเข้ามาได้ พี่อภัยมณีได้โปรดกลับมาอยู่กับน้องเถิดน้องสัญญาว่าน้องจะติดตามพี่ไปจนชั่วชีวิตอย่าได้กลั่นกรองความรักของน้องเลยได้โปรด
น้องเอ๋ยพี่เป็นคนน้องเป็นยักษ์เราอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก
หากพี่ไม่เห็นใจน้องน้องก็จะขอลาตายให้พี่ลงมากับน้ำนี้ก่อนเถิดน้องจะให้มนต์วิเศษสินสมุทรสินสมุทรลูกแม่เจ้าจงลงมาด้วยกันกับพ่อเจ้าเถิดก่อนที่แม่จะขอลาตาย แม่ครับลูกรู้ว่าแม่รักลูกลูกจะไม่ลืมบุญคุณแม่หรอกถึงตัวจะไกลแต่ใจผูกพันแม่อย่าโกรธลูกเลยนะครับแม่กลับไปอยู่เกาะถ้ำเสียเถิด ฝ่ายโยคีก็ได้ออกมาพูดจาให้โอวาทแก่นางผีเสื้อ
ฝ่ายโยคีมียศพจนาถ ให้โอวาทนางยักษ์ไม่หักหาญ จงตัดบ่วงห่วงใยอาลัยราม อย่าฟังผานลูกผัวของตัวเลย ทั้งนี้เพราะเคราะห์กรรมทำให้วุ่น จึงสิ้นบุญวาสนาสีกาเอ๋ย
แต่นางผีเสื้อไม่ยอมฟังนางโกรธมากและยังด่าทอพระโยคีด้วยถ้อยคำที่หยาบคายต่างๆนานารวมไปถึงนางเงือกสาวด้วย
ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม ฉันมีสิทธิ์จะรักไม่ผิดใช่ไหม เธอก็น่าจะรู้ว่าเจ็บเพียงใด เหมือนโดนกรีดหัวใจที่เธอแย่งไป ฉันเข้าใจบ้างไหม เธอมีสิทธิ์อะไรมาบอกให้ทำใจฉันก็รักจนจะเป็นจนจะตายเธอไม่ต้องเธอไม่ต้องมาทำลายความรักเรา
เจ้า เจ้าเป็นโยคี แล้วเจ้ามายุ่งเรื่องของภูเมทำไม เจ้ามายุ่งอะไรด้วย ในเมื่อไม่มีใครอยู่ข้างนางยักษ์เลยสักคน แม้แต่พระโยคี เมื่อถูกต่อว่าก็รู้สึกโมโห จึงได้เสกทรายเข้าใส่นางยักษ์ เป็นดั่งลูกปืน เจ็บปวดไปหมด
พระโยคีชี้หน้าว่าอุเม อย่างโว้เว่ วุ่นวายอีตายโหง เพราะหลงผิด มัวเมา เฝ้าแต่โกง ว่ากูโกงก็ตกนรกเอง อียักษาตาโตโมโหมาก รูปก็กากปากก็ปลอมไม่เหมาะเหม็ง นมสองข้างอย่างกระโปรงดูตรงเตง ผัวของเองเขาละอาไม่น่าชม จึงหนีมาอาศัยกูให้อยู่ มิใช่กูรู้เห็นเท่าเส้นผม มากี่ทางว่ากูผิดในกิจกรม จะให้สมน้ำหน้าสาแก่ใจ แล้วเสกทรายไปขว้างไปกลางคลื่น ดั่งลูกปืนยิงยักษ์ให้ตักใส ผีเสื้อกลัวตัวสั่นเพียงบรรลัย ก็หลบไปตามมวลชลธาร
นางผีเสื้อสมุทรจะต่อสู้เพื่อความรักได้อย่างไร เพราะความรักของนางนั้นเป็นรักที่เกิดจากความหลง เป็นความรักที่ต้องการการครอบครองเป็นเจ้าของ มิใช่เป็นรักที่เสียสละ และแสดงให้เห็นว่าบางครั้งเมื่อรักไม่เป็นไปอย่างที่ต้องการ ความรักอาจแปรเปลี่ยนเป็นความแค้นได้ รักมากก็แค้นมาก ดั่งเช่นนางผีเสื้อสมุทร ขอเสียงปรบมือให้พวกพี่ๆทุกคนด้วยค่ะ